สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ในช่องฮอตฮอตสไลด์แล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ในแบบ Brookhaven อีกแล้ว มั้งเช่นเคย และวันนี้ผมจะมา เป็น เป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไปดูก่อน มาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน ไปกันเลย เราเข้ามาแล้วนะครับผมในแบบ Brookhaven นั่นเขาตั้งป้ายอะไรกันน่ะ โอ้นี่อะไรอีกอะโอเคเข้าก่อนแป๊บ ฮะอ๋อผมไม่ได้ อ๋อโอเคเฮ้ย นี่คืออะไรครับ อืม แปลกๆเขาเขียนป้ายอะไรเนี่ย เขาไม่เขียนดีอันนี้หรอ เอ่อถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นบ้าน เอ็ม วี พี มั้ง โอเค ไม่ใช่ ฮะ แปลกๆ โรงแรม โรงแรม เออ โรงแรม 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 รับสมัครแม่บ้าน อู้ อู้แล้ววะ ไหนโรงแรม เฮ้ย ไปสมัครเป็นแบบลูกน้องเขาไหม สมัครเป็นลูกน้องเขาอะอย่า
ไปเยี่ยว
ไม่ต้อง นะ นี่แหละ แต่งตัวอันสมบูรณ์ มาเราต้องแต่งตัวเป็นไอ้นั้นดิ พ่อค้า อืม แบบนี้เลย ไปไปขอเขากันอุ้ยนี่เบบ้านนี่หว่า อุ้ยนี่บ้านแม่บ้านนี่เบบ้านนี่หว่าแม่บ้านนี่หว่าแม่บ้านนี่หว่าเฮ้ยมันอยู่ตรงข้ามกันเลยอ่ะ เออ นี่ใครวะคุยใครใครแล้วเขาแต่งตัวเท่กันจังเลยอ่ะ ไม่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 แปลกเขาไปไหนกันอ่ะทัศนศึกษาเหรอ ไปด้วยบาสไอชื่อว่าพี่แพรวพี่แพรวพี่ห้าปีแล้วยังไม่เสร็จอีก ไปแต่งตัวใหม่ดีกว่า ว่าข้างบนไม่มีคนนะ โอ้นั่นป้าเลยน่ะ ขับเปิดทุกวันพุธและวันศุกร์ ฮ่านี่วันพุธ อืม บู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 บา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  เราต้องแต่งตัวให้เข้า เป็นผีใช่ไหม จิ เข้าได้ไหมครับ เขา เข้าได้ไหมครับ ครับขอเข้า ฮะเข้าได้ไหม เราเป็น spy แล้วตอนนี้เราเป็น spy นะสบายจังเลย อันนี้อะไรอ่ะ P E C C ทุกคนทุกคนผมไม่เกี่ยวผมออกดีกว่าวุ่นวาย วุ่นวายมากเลย วุ่นวายมากเลยทุกคน ไม่ตรงตามป้ายเลย น่าเขาบอกว่าขับเปิดไหนอะขับไม่เห็นมีขับเลย โอ้แล้ววะอะไรวะ วู้ วู้วู้วู้ วู้ วู้ ใครอะ ไม่เราต้องถามก่อนว่าเขาบ้าไหม ครับคุณบ้าหรือเปล่าครับคุณบ้าหรือเปล่า คุณบ้าหรือเปล่าครับ คุณเป็นคุณเป็นเอ่อคุณเป็นเกย์หรือเปล่าครับ เฮ้ยหนูเขาจะมีลูกนะ เราต้องใช้กล้องวิทยาศาสตร์ อ๋อ พวกเกย์นี่เอง เขาเรียนทำอะไรกันอะ แบบนี้รู้ว่าผู้หญิงอะ พอซูมไปใกล้ นี่ทำอะไรกันอะ เวลาตาสว่าง เขามีอะไรกันเขามีอะไรกัน เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเพื่อน เขาคุยแล้วก็เห็นไหม เห็นก็บ้าละ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เขาไม่เห็นหรอกเออ เออเขาไม่เห็นหรอกเออเราเป็นสายลับ โอ้แล้วเออว่ะเออว่ะมีกิ๊กมีกิ๊กเนี่ยอะไรวะ โอ้ยช่างมันเถอะช่างมันเถอะเรื่องอะไรวะ แยกสลาย เจ้าแยกสลายฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 วาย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  วายวายวาย นู่นเข้าไปนู่นเร็วไปพิมพ์ตรงนู้นสิ วายวายวาย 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 เฮ้ยสิบสามวาย ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อเพลงอะไรวะตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ โอเค เอ่มแล้วขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะผม ฝาก มาหาที่ดีๆดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยติดตามเพื่อเป็นแรงกำลังใจ ให้ทำคลิปใหม่ๆด้วย ขอบคุณครับ